ฮัลโหล จำเสียงเราได้หรือเปล่า สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับนักเรียนครูแอปเองนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ทำตามสัญญาเนาะว่าถ้าเกิดว่าพวกเราปัดฉิมเดี๋ยวครูจะกลับมาเนาะ เนื่องด้วยจากภารกิจต่างๆที่มันเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ หลายๆสาเหตุที่นักเรียนก็ น่าจะรู้อยู่บ้างนะครับ ก็เลยไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนในวันนี้นะครับ ก็เลยฝากคลิปนี้มาดูให้จบด้วยนะ ตลอดระยะเวลาเกือบ6ปีนะครับ ที่เรารู้จักกันมา กับช่วงเวลา 5 ปี 4 เดือนที่ครูอยู่ที่ย่าใสเนาะ ห้องเราก็เป็นประจำชั้นห้องแรกของครูเลยนะครับ แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายของครูด้วยเช่นกัน ดังนั้นเป็นรุ่นที่ครูรักมากเลย ถึงแม้ว่าต่อหน้าอาจจะไม่ได้แสดงออกมากมาย แต่ลึกๆแล้วก็เป็นห่วงพวกเรามากนะครับ ฉายาคำล่ำลือว่าห้องนี้ดื้อมาก มีแต่ตัวจี๊ดต่างๆนานา แต่ครูก็บอกกับคนอื่นเสมอว่าลูกฉันเป็นคนดี ลูกฉันน่ารักนะ ตลอดเลย ภายใต้บริบทความแตกต่างของ หลายๆครอบครัวที่ครูได้สัมผัสทั้งตัวนักเรียนเองนะครับ หรือแม้กระทั่งครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียนทุกๆคน ครูเชื่อมั่นเสมอและตลอดมาว่าลึกๆแล้ว ลูกๆของครูทุกคนเนี่ยมีจิตใจมีจิตใต้สำนึกที่ดี หลายครั้งที่เกิดเรื่องเมื่อเราได้พูดคุยได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ทุกการกระทำทุกกิริยาก้าวร้าว การดื้อการซน ล้วนแต่เกิดจากการแสดงออกถึง ความต้องการหรือความช่วยเหลือ หรือเรื่องราวต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ แค่เรามีวิธีในการแสดงออกที่อาจจะยังไม่ถูกต้อง คือต้องการใครสักคนที่เข้าใจ และก็เคียงข้างชี้แนะแนวทาง เนาะอยู่แค่ว่าหลายๆคนยังไม่สามารถแสดงออกมาได้อย่างถูกวิธี เหมือนที่ครูได้พูดไป ครูพยายามมาตลอดที่จะเข้าถึงนักเรียนทุกคน แต่ด้วยระยะเวลาโอกาสต่างๆอาจจะยัง ช่วยพวกเราได้อย่างไม่เต็มที่ อันนี้ก็ต้องขอโทษเด็กๆด้วย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพวกเรานะครับ ก่อนที่จะจากบ้านหลังนี้ไป สิ่งเดียวที่ครูอยากจะขอพวกเราคือ อย่าทิ้งกัน อย่าทิ้งเพื่อน อย่าทิ้งใครไว้ข้างหลัง รักกันให้มากๆ มิตรภาพที่ยาวนานที่สุดก็คือมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนี่แหละครับ ต่อไปนี้ขอให้คิดถึงตัวเองให้เยอะนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวนะครับ ในวันที่รู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ ไม่มีที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ย ให้นึกถึงคนข้างๆ ว่าตอนยังมีพ่อยังมีแม่พี่น้องเพื่อนครูบาอาจารย์ ที่คอยเป็นแรงสนับสนุนของเราอยู่ เนาะ ก้องไหนพีไอปอน เป็นห่วงมากๆ ไม่รู้ว่าช่วงที่ครูไม่อยู่เนี่ย มีใครไปขับรถตามหรือเปล่า เนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังไปอยู่ตามหลังวัดห้องน้ำวัดไปอยู่ตามบ้านใครหรือเปล่า เนาะ รักตัวเองให้มากๆนะลูก คิดถึงคนที่เป็นห่วงเราให้มากๆ อย่าให้ท่านต้องเสียน้ำตาเพราะเรา เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย รักแล้วก็คิดถึงทุกคน เสมอนะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าแค่ไหน
ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
พวกเราคือคนตุลังสุดแสงทำอะไรทำตามเดินดูงานมันทำได้วิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะพาตามมาทำไมวิ่ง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 ไปไปไปติดตามวิ่งไปไม่รู้ว่าใครใช้ตามมาวิ่งไปอย่ารอช้าวิ่งให้มาตามกวนใจวิ่งหนีก็วิ่งตามอยากจะพาตามมาทำไมวิ่ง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 ไป